รีวิวเก้าอี้ Autofull นี่มันเก้าอี้หรือหุ่นยนต์ สวัสดีค่ะ ลิสาจาก Neolution Esport นะคะ เคยสังเกตกันไหมว่าวันวันหนึ่งเรานั่งเก้าอี้กันกี่ชั่วโมง และรู้ไหมว่าการนั่งเก้าอี้นานๆเนี่ยอาจจะทำให้เกิดผลเสียต่อร่างกาย และถ้าเกิดว่าเราลองใส่ใจตัวเองแล้วเนี่ย เก้าอี้ก็เป็นอีก item หนึ่งที่เราควรลงทุนเลยนะคะ และตอนนี้ลิสาก็มาอยู่กับเก้าอี้ตัวท็อปของแบรนด์ Autofull กันแล้วค่ะ บอกเลยว่าดีไซน์ตัวนี้นะคะ ด้านนอกคือถูกดีไซน์มาแบบล้ำและไฮเทคมาก เบาะนะคะเป็นเกรดพรีเมียมเงาหนาเย็บแบบ double layer กันเลยทีเดียว ละเอียดเนียบมากเลยค่ะ แล้วรับประกันความทนทานอย่างแน่นอน ในส่วนของวัสดุนะคะ เช่นโช้คของตัวนี้เนี่ยผ่านมาตรฐาน เอส จี เอส โฟร์ ไม่มีเหตุการณ์โช้คระเบิดแน่นอน และโครงของทั้งเก้าอี้ตัวนี้นะคะ ก็เป็นเหล็กที่มีความแข็งแรงมากๆ ไม่พอแค่นี้ล้อของเขาเนี่ยเป็น soft พี ยู ไม่ว่าจะลากไปยังไงเนี่ยเสียงเบามาก แฟนไม่ตื่นหมาไม่เห่าแน่นอนค่ะมาใน part ของฟังก์ชันนะคะ ทุกคนคงสงสัยว่าทำไมลิสาถึงเรียกเจ้าตัวนี้ว่าหุ่นยนต์ เพราะตัวนี้นะคะ ขยับแขนได้ถึง หก ดี เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเจ้าตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง แขนนะคะสามารถปรับขึ้นลงได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา แบบนี้ และสามารถปรับออกปรับเข้าได้ตามใจเราเลยนะคะ นี่ แล้วก็ปรับเข้า ใครอยากวางโทรศัพท์หรือว่าคอมพิวเตอร์ก็คือสามารถได้ทุกรูปแบบเลยค่ะ ในส่วนของตัวกล่องนะคะ สามารถเลื่อนขึ้น เลื่อนลงได้แล้วแต่เราเลยค่ะ และสามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา ไม่ว่าจะหมุนยังไงนะคะ ก็คือได้ตามใจเราเลยค่ะ แล้วตัวนี้ที่เรียกว่ากล่องเพราะมันเป็นกล่องนะคะ ทุกคนนี่ก็เปิดมานะครับอึ๊บ นี่มันจะเป็นกล่องที่สามารถใส่ของได้ และสามารถใส่มือถือได้ แล้วก็มีตัวที่เราสามารถที่จะกัดมือถือเพื่อไม่ให้ตกด้วยนะคะ อย่างนี้ นี่ คลิปน่ารักไหมคะ เป็นอย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะกัดมือถือเรานั่นเองปุ๊บ ฟื แล้วก็ไม่ตกนะคะ แบบนี้เลย สามารถปรับเข้าหาตัวเพื่อที่จะดูได้เลยนะคะ ติ๊ง สะดวกสบายมากเลยค่ะ อ่ะ เห็นคนตัวเล็กแบบลิสานั่งแล้ว เรามาเบิกผู้ช่วยคนตัวใหญ่มานั่งดูนะคะ เอาให้เห็นกันเลยว่าไม่ว่าคนตัวเล็กหรือตัวใหญ่ก็นั่งได้ค่ะ จุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งของเรานะคะ นั่นก็คือที่วางขานั่นเอง นี่ ที่ดึงออกมาง่ายๆเลยนะ ฟึบ แล้วก็สามารถวางขาได้เลยค่ะ หากใครนั่งเรารู้สึกเอ๊ะ ไม่สบายหรือไม่พอดี เก้าอี้ตัวนี้นะคะ ก็จะมีนี่เลย นี่ หมอนรองหลังและหมอนรองคอนะคะ ตัวนี้นะคะ วัสดุเทียบเท่าหมอนเกรดพรีเมียมได้เลยนะ และสิ่งที่แถมมากับเก้าอี้ตัวนี้ก็คือนี่เลย Pocket Game Player นะคะ มีหลากหลายเกมให้เราเล่นเลยค่ะ หากใครกำลังหาเก้าอี้ดีๆสักตัวนะคะ ลิสาแนะนำตัวนี้เลย เอ เอฟ ศูนย์หกหก นะคะ ในราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ถ้าเทียบกับวัสดุและอายุการใช้งานแล้ว ตัวนี้ถือว่าเป็นทางเลือกอีกทางเลือกที่ดีมากๆเลย สามารถเล่นเกม เรียนออนไลน์ หรือทำงาน ตัวนี้เอาอยู่แน่นอนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง Neolution Esport หรือเพจ Autofull Thailand ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย